และนี่คือเจ้าของห้องนะครับ คุณยาย
ฮะ
ขนของออกมาไว้ข้างนอกก่อนนะครับ
ค่ะ
ทำห้องให้ยายนะครับ นี่เจ้าของห้อง
เธอเอาติดต่อใช่
เจ้าของห้องดีใจไหมครับ จะได้ห้องใหม่ครับ
เออก็ดีใจแฮะ
<laughs> ปลูกกระเบื้องเนาะ
อ่า ถ่ายรูปแม่เอาใช่ไหม
ส่วนนี้ก็จะเป็นหลานๆนะครับ ช่วยทำห้องให้ยายนะครับ ส่วนอันนี้เป็นลายกระเบื้องนะครับ ที่คุณยายชอบ เป็นลายไม้นะครับ กล่องละสองร้อยสี่สิบเก้าบาท ซื้อ มานะครับ ส่วนนี้เป็นบ้านคุณยายนะครับ ทำไว้ซึ่ง ผู้รับเหมาทำไม่เสร็จนะครับ ลูกหลานเลยต้องมาช่วยกันทำต่อ เช็คงานก่อน
อ๋อดัก พอเองนี่ทำไม พอดีเลย
ตัดตึกเตี้ย
หนักเตี้ยคิดถึง
ทำงานถ่ายรูปทำงาน
อันแรกเนาะต้องเข้าใจ
ผสมปูนโนผสมดาวบาท จิกว่าดาวบาทว่ากระสายไปเด็กโนข้างกรมได้หนู จิกเมื่อบมซอสเล
อ๋ออะไร
ช่วยเนี่ย
แดงตอนเฮ้ย นอกผสมกันดีนอกผสมใจเก่งคุยจะบัดมุน อู้ตาย
Anh chưa rửa anh po hả?
แกน้ำมันนึมคุยเธอการ
ไอ้คนเธอการมึงบาดตางที
อืม
มันจงคุยโยอย่างอนังคุยเราเรียนจงต่าง
อันเนาะเนาะผสมปูนเก่งคุยจะบัดมุน
เออ
เนาะผสมดันรวยเฮ้ยเนาะยกปูนดักเก่งด้วยนะเลย อุ้ยตาย
เออก็คือก็ยังอ่ะเจ้าของกำลังขยายตัวเครื่อง
กิด ดูปูนเลยล่ะมวยทางใบมุนเหรอ เนาะเนาะจอหนึ่งเนาะจอหนึ่งตัวเองเก่งคอยจบ
ก็ยัง
รากถึงจบ
ใบปอก
เออเรื่องราวของ บ้านต่างคือเรา มันลงมันลงชอบกำลัง
อืม
เราบ้านเฮ้ยไอ้แจ๊สบ้านแจ๊สเปลือ
ฉันบอก
ค่ะคือ
เจ้าเรื่อยๆเออ
ได้พนึงมีปอง
ค่อยพอ
ได้ปองเฮ้ย
เออเจ้านะ
รถโรงเรียนดัดโรงเรียนทางเขา นมโรยนะ เรียนนักเรียนนมโรย
Anh pre là mua hay pre là này mà
น้องเป็นเนื้อซอ
À pre là này, pre là mua.